ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่วัดห้วยปลากั้งกันแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้กินข้าวมาเลยตั้งแต่เช้านะเราก็จะแวะสำหรับกินผัดไทยก่อนอย่างแรกเลยค่ะเพราะว่ามันหิวเนาะตอนแรกคิดว่าแพงค่ะแต่ไม่ใช่เลยเป็นการทำบุญกับทางวัดก็คือจะเป็นชามละยี่สิบบาทแล้วก็น้ำฟรีด้วยนะคะวันนี้เราก็อิ่มท้องไปหนึ่งมื้อแล้วก็อิ่มบุญไปหนึ่งอย่างค่ะ
เสียงทองมันร้องจกจกออกดังแทบจะล้ม
และตอนนี้นะคะมวยก็จะเดินมาขึ้นรถเขามีไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งจะมีขึ้นไปได้สองทางก็จะเดินขึ้นกับขึ้นรถแต่ถ้าทางเดินขึ้นนะคะก็ค่อนข้างที่จะชันนิดนึงและสายขี้เกียจแบบเรานะคะก็ต้องขึ้นรถแน่นอนฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมวยก็พาทุกคนมาที่วัดห้วยปลากั้งนะคะก็อยู่จังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้วัดนี้ นะคะเพราะว่าเราจะมาส่งงานที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแต่เดี๋ยวเราพาไปไหว้แม่กันก่อนไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปเขาเรียกอะไรนะดวงตาองค์ที่สามอะค่ะก็คือข้างบนสุดเลยต้องขึ้นลิฟต์ไปนะเดี๋ยวพาไปไปองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะมีความสูงอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเมตรเทียบเท่ากับตึกสูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ชั้นนะคะตั้งอยู่บนเนินเขาถ้าคนที่จะไปแม่สายนะคะก็จะแบบมองไปเนี่ยจะเห็นเลยเพราะว่าดูเด่นแล้วก็สวยมากมากเลยนะคะเชื่อกันว่าหากใครได้มาขอพรนะคะเรื่องสุขภาพการเงินการงานก็จะได้พรนั้นกลับไปนะคะ กำลังถ่ายรูปให้ต่างชาติเลยนินทามันด้วยนะก็นินทาอยู่กับน้องนะคะอีกคนนึงว่ามึงดูมึงดูมึงดูมันคุยกับต่างชาติมันคุยรู้เรื่องเลยเว้ย
ก็ถามแบบว่าไอ้ยูยูถ่ายรูปให้ไอหน่อยอะไรเงี้ยก็ไปถ่ายให้เขาแต่ก็ถามเขาว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรเขาบอกเป็นคนโมร็อกโก
โมร็อกโกนี่คือประเทศโมร็อกโกเลยเหรอ
น่าจะนะพี่น่าจะด้วยความที่ผมดูหนังเยอะอะไรเงี้ย
พูดกับเขารู้เรื่องไหมวันนั้น
ผมก็ noob อังกฤษก็คือกากอังกฤษนั่นแหละก็ได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าเขาพูดเร็วด้วยใช่ด้วยความที่เราฟังแบบ yes no ได้แค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลย
แต่ว่าเราก็จะมี เอฟ ซี เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะเพราะว่าเขามากดติดตามช่องของเราด้วยนะ เดี๋ยวไปทำบุญข้าวสารก่อน ข้าวสารแล้วก็มาไหว้แม่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนกัน ชั้นหนึ่งนะคะ ใต้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ จะมีการทำบุญด้านล่างนะคะ ก็จะมีการทำบุญข้าวสาร ซึ่งมวยอ่ะก็ได้ทำไปนะห้าถุง ต้องไปถวายตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ เอาวางตรงนี้ก่อนหรือว่า
ไม่เป็นข้างล่าง
นี่ใช่ไหมคะ เราต้องนี่ก่อน ตรวจก่อน ห้า ห้าถุง เก่งไง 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 แล้วก็จะเขียนที่ข้าวสารนะมวยก็จะเขียนว่าทีมงานบ้านพารวยนะคะ ก็คือทีมงานบ้านน็อคดาวน์ของเรานี่แหละทั้งหมดเลย แล้วก็ร่วมกันอนุโมทนา แล้วก็ทำบุญไปนะคะอ่ะมาถึงตรงที่เราจะเดินไปขึ้นนะคะ เราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ก็สำหรับผู้ใหญ่ก็จะยี่สิบบาท ของมวยมาสามคนก็หกสิบบาทนะคะ แล้วก็ไปรอขึ้นลิฟต์กัน อันนี้เป็นบัตรนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันไปหลังจากซื้อตั๋วนะคะ เราก็เดินมารอที่หน้าลิฟต์ ก็จะมีน้องๆพนักงานนะคะ ที่ซึ่งจะคอยเก็บตั๋วแล้วก็คอยกดลิฟต์ให้เรานะ ระหว่างที่น้องๆเขาให้สัญญาณขึ้นลิฟต์ได้ น้องก็เหมือนเขาจะพูดว่าประมาณว่าขอเชิญชมมาเที่ยวอะไรนะ เชิญชมให้สนุกนะคะอ่าประมาณนี้ค่ะ เข้ามาในลิฟต์นะคะ เข้ามาในลิฟต์ก็เราจะขึ้นไปชั้น ยี่สิบห้า ส่วนชั้นที่ ยี่สิบหก เนี่ยเราต้องเดินขึ้นไป พอลิฟต์เปิดนะคะ มันก็ตกใจเพราะว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะมากๆเลย อันนี้เป็นดวงตาองค์ที่สาม แต่ว่าเราไปข้างบนก่อน เพราะว่าเขารอเข้าแถวกันอยู่ ไม่แต่ว่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวเราต้องลงมาข้างล่างอีกที เพราะเขาเขาเขาขอพรกันอยู่ไง แล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนก่อน ไป นี่นะคะ แต่อันนี้เป็นดวงตาองค์ที่สาม เดี๋ยวเราจะลงมาขอพรกันตรงนี้นะคะ Chociaż nie wiem, czy to nie... นี่นะคะ เราจะไปชั้นที่ ยี่สิบหก มันก็เป็นบนสุดเลยนะคะ ของ ตรงนี้นะคะ ก็ พามาดูความสวยงามค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมองดูจากวิวข้างบนลงไปข้างล่างคือสวยมากๆ แต่นี่ให้ดูภาพบรรยากาศ ขึ้นมาชั้นที่ ยี่สิบหก นะคะ ภายในองค์เจ้าแม่กวนอิม จะมีรูปสลักให้เราได้ชื่นชมและสักการะกันนะคะ พื้นที่โดยรวมของวัดนะคะ สะอาดมาก มีความสงบเรียบร้อย ได้รับการบำรุงดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ประติมากรรม ภายในองค์เจ้าแม่กวนอิมมีความงดงาม อ่อนช้อย และแกะสลักมีความละเอียดบรรจงแต่งเป็นอย่างดีนะคะ ของจริงคือสวยงามมากๆเลย และตัดมาดูที่มวยนะคะ ซึ่งอยากสัมผัสงานสลักดูนะคะ ก็ตัวเตี้ยไปนิดเนาะ ก็ไปแตะข้างบนเอานะคะ อันนี้ก็คือวิวที่ถ่ายจากชั้น ยี่สิบหก ค่ะ สวยงามมาก อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงจุดนี้เขาจะเรียกว่าเป็นดวงตาองค์ที่สามก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ของเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอารูปพระแม่ให้ดูนะคะ ก็จะอยู่ตรงเนี้ยเป็นมุมเนี้ยเขาก็ที่พี่เคยมาก็คือจะมาขอพรตรงนี้ล่ะค่ะ จะมาขอพรตรงนี้ เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่สวยแล้วมองลงไปข้างล่าง ก็คือเห็นภาพบรรยากาศเลยเดี๋ยวไปดู นี่ค่ะลูกน้องฉันเขาก็จะใช้ให้ถ่ายคลิปเรื่อยๆนะคะ ต่างชาติเขาใช้นางถ่ายรูปบ้างถ่ายคลิปบ้างนะคะ เราก็เป็นคนมีน้ำใจนะคะ ก็ถ่ายให้ตลอดเลย ดวงตาดวงที่สามขององค์แม่กวนอิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดวงตาองค์ที่สามหรือประตูมังกรนะคะ จะมีพื้นที่ให้เราสามารถชมเมืองได้จากหน้าต่าง หรือที่เขาเรียกกันว่าประตูมังกรนะคะ เราสามารถมองวิวได้ไกลสุดลูกหูลูกตากันเลยค่ะ ลงลงลงมาไป ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นไปไหว้ข้างบนเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะมีดวงตาองค์ที่สามที่เราไปขอพรมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมวยพาไปดูอีกสองจุดนะคะ ของวัดห้วยปลากั้ง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไปลงลิฟต์ไปที่ต่อไปนะคะ ตอนนี้มวยก็ลงมาจากลิฟต์ด้านบนของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เพื่อที่จะพา เอฟ ซี ไปชมความสวยงามในที่ต่อไปนะคะถึงแล้วนะคะ วัดห้วยปลากั้งค่ะ ตรงนี้เลย โดยโพธิสัตว์กวนอิมนะคะหงายท้องไปลวกตับเลยนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะ บทบังความสวย บทบังความสวย มาถึงแล้วนะคะทุกคน เชียงมาเชียงรายค่ะ เชียงราย มาถึงแล้ว ไปกันต่อ
พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
ยังเพิ่งได้จุดเดียวเองยังไปอีกสองจุดปะมากันต่อเดินจากองค์แม่กวนอิมลงมานะคะ ก็จะพบกับพบโชคธรรมเจดีย์เก้าชั้นเลยค่ะ เหมือนไปฟิตเนสอะเหมือนไปฟิตเนสแบบเราไม่ได้ไปฟิตเนสมาเป็นสิบกว่าวันข้าวสารเราซื้อตรงนู้นไปแล้ว ตรงนี้เราก็ซื้อโฉนดที่ดินนะคะเข้ามาในเจดีย์นะคะ จะเจองานแกะสลักจากไม้หอม แล้วก็มีให้ทำบุญซื้อโฉนดที่ดิน ทำบุญซื้อข้าวสารค่ะ พบโชคธรรมเจดีย์มีทั้งหมด เก้า ชั้น ล้อมรอบด้วยเจดีย์เล็กๆ สิบสอง ราศีนะคะ ชั้นแรกมีองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรที่มีขนาดใหญ่ และแกะสลักด้วยไม้จันหอมที่นำมาจากประเทศจีน อินเดีย พม่า ชั้นสอง เจ้าแม่กวนอิมปางประทับยืนนะคะชั้นสาม เจ้าแม่กวนอิมปางประทับนั่ง ชั้นสี่ หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองนะคะ ชั้นห้าเจ้าแม่กวนอิมปรางพันมือ ชั้นหกเป็นหลวงปู่โตนะคะพรหมรังสีและหลวงปู่ทวด ชั้นเจ็ดพระพุทธรูปปางนาคปรกถือว่าเป็นชั้นสวรรค์ดาวดึงส์ปกป้องคุ้มครองปฐพีชั้นแปดพระสังกัจจายหรือพระศรีอริยเมตไตรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยประทานทรัพย์ประทานพรและชั้นที่เก้านะคะชั้นนี้ไม่ไปไม่ถึงแหละแต่ตากล้องไปถึงค่ะ คือชั้นที่สุดยอดของบนยอดคือพระอิศวรนะคะ พระอุโบสถสีขาวทางขึ้นเป็นบันไดนาคนะคะถัดจากพบโชคเจดีย์คือพระอุโบสถสีขาวทางขึ้นเป็นบันไดนาคนะคะอลังการด้วยลวดลายปูนปั้นทั้งหลังภายในประดิษฐานองค์พระประธานสีขาวและยังมีลวดลายปูนปั้นบริเวณผังที่งดงามไม่แพ้กันบอกได้เลยค่ะสำหรับใครที่มาถึงเชียงรายแล้วต้องไม่พลาดที่จะแวะมาวัดห้วยปลากั้งสายถ่ายรูปสายวิดีโอสายคอนเทนต์บอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดคลิปต่อไปเมื่อจะพากินเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube ผู้หญิงสร้างบ้านกันนะคะขอบคุณค่ะ เฮ้ยฝรั่งให้ตายเปิดถ่ายรูปไป เออ ผมไม่ถ่ายถ่ายคลิปมัน พอ